สวัสดีผมสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีแมววังประอุ่นกรุ๊ปกรุ๊ปครับผมวันนี้พามาดู นากันอีกเหมือนเดิมครับผม หลังจากฝนตกเมื่อคืนครับ ตกประมาณ สองทุ่มครับทุกคน เกือบจะถึงเช้า แล้วก็หยุดไปอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็ฝนตกปรอยๆลงมาแล้ว นี่ครับน้ำเต็มเลย ดูนะนู่น น้ำเต็มเลยนะครับทุกคนถึงนู่นเลยนะครับ ตอนนี้ฝนตกปรอยๆอยู่นะครับทุกคน นี่ครับ ที่เปิดไว้นะครับผม เต็มแล้วครับนานี้ก็ สูบไปแล้วรอบหนึ่งนะทุกคนนี่ตรงนี้นะครับ ผมสูบไปแล้วรอบหนึ่งนะ นี่ครับนานี้สูบไปแล้วรอบหนึ่งครับ แต่ก็ ตกมาเมื่อคืนจัดหนักจัดเต็มครับ เรียบร้อยเลยครับผม ครับน้ำเต็มนาเลยครับ อันนี้ก็ไหลไปหานานู้นแล้วนะ นี่ครับนานี้ ไหลไปหานานู้นแล้วนะครับทุกคน นี่ครับฝนตกปรอยๆเลยอยู่เลย ตรงนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วครับ นี่ก็เริ่มงอกแล้วที่เปิดน้ำได้มันก็งอกนะ นานี้เปิดน้ำไม่ได้นะครับเนี่ยนานี้เปิดน้ำไม่ได้มันก็เลย เรียบร้อยเรียนจีนครับ นี่ก็วานไว้แล้วบางส่วนนี่ วานซ้ำนะครับ ฝนตกเมื่อคืนจากหนักจากแตงปลา ตอนนี้น้ำมันเสมอแล้วครับ นานู้นก็น้ำเต็มเลยครับนู่น ที่นู่นน้ำเต็มแล้วเรียบร้อยนะครับนู่นสองนาสามนาฝั่งนู้น อันนี้ก็ เต็มแล้วเหมือนกัน เนี่ยดูทุกคนน้ำเต็มเลยเมื่อวานไม่เต็มนะ เมื่อวานไม่มีน้ำนะครับตรงนี้ นี่ก็ฝนตกปรอยๆอยู่ครับ เดินดูนาครับวันนี้ นี่ครับที่เปิดไว้ใส่ท่อไว้ตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ใส่ท่อไว้นะครับนี่เห็นไหม ไหลมานี่ครับแล้วก็เปิดทางโน้น นะครับเปิดอยู่ทางโน้นให้มันไหลไปนะครับ น้ำเต็มบึบเลยสระน้ำเต็มเรียบร้อยครับ เต็มตั้งแต่ <laughs> สองวันที่แล้วสามวันที่แล้วครับ ดูครับน้ำเต็มเลย นี่ ฝั่งโน้นมันสูงกว่าครับผม ฝั่งโน้นมันสูงกว่ามันก็เลย ไม่ค่อยมี น้ำมันก็เลยงอกได้ครับฝั่งโน้นเปิดได้เนี่ยครับฝั่งข้างบน นะครับ ว่าจะทำเอาข้าวมาแช่น้ำไว้ให้มันงอกก่อนนะครับให้มันงอกเป็นขาวๆก่อนแล้วค่อยมาหว่านอีกรอบหนึ่งนะทุกคน หว่านก่อนก็แช่ไปแล้วถุงหนึ่ง ก็พ่อก็นี่ครับหว่านตรงนี้ เนี่ยหว่านนานี้แล้วก็ น่าจะฝั่งนู้นด้วย นู่นครับฝั่งนู้นด้วยนะครับ นี่ครับน้ำเต็มเลย นะครับฝนตกคืนเดียวรู้เรื่องครับ นี่ครับเรียบร้อย ปีนี้น้ำมาเร็วมาก ดูนี่ผักตบชวาเต็มสระเลยครับ ลื่น ผักตบชวาเต็มสระเลย เกือบหัวทิ่มครับ น้ำเต็มสระแล้วครับ กับบรรยากาศทุ่งนาช่วงเที่ยงๆนะทุกคน เนี่ยตรงนี้ครับ <laughs> น้ำเต็มคืนแล้วทุกคน สูบสูบแห้งไปแล้วรอบหนึ่งแล้วนะ น้ำก็เต็มแล้วครับ เรียบร้อย ทุเรียนจีนครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพาไปดู แปลงกันต่อครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผม